พี่อรันก็ 11 ดวงตาหวานๆค่ะทุกท่านจ้าขอบคุณนะคะพี่อรันอบอุ่นมากมายเลยค่ะขอบคุณนะคะ สมเซินค่ะกล้องน้อยสวัสดีจ้าน้องสาวคนงามสวัสดีค่ะพี่สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ของไหลของท่อนค่ะน้องไปทำงานสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะพี่เทพก็อรพรคองศิลป์สวัสดีค่ะคุณอรพรครับทักทายพี่อรพรนะคะพี่เทพค่ะขอบคุณนะคะทุกคนค่ะขอบคุณนะคะพี่ยุพินคองศิลป์สวัสดีจ้าน้องโทนสวัสดีค่ะพี่สวัสดีนะคะน้องไปทำงานแลนมากค่ะพี่ <laughs> แลนอย่าตุกค่ะพี่ยาเฮลีนาก็ทักทายพี่อุทยานพาประจงนะคะพี่หน่อยค่ะขอบคุณนะคะทุกคนอ่านผิดอ่านถูกไปเรื่อยๆค่ะ จันค่ะท่อนกระไหลอยู่ที่เขาใหญ่ปากช่องนครราชสีมาเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือความงามนะคะ <laughs> งามไปหมดเลยค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะพี่ยาครับ10โอ้ยไปแล้วค่ะ14ดวงตาใช่ไหมคะไปแล้วค่ะไม่ทันค่ะพี่อุทยานก็สวัสดีค่ะป๋าบัญชัยอรัญสิทธิโคสวัสดีค่ะพี่ ธิดาเก้าดวงใจสวยๆค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะน้องก็ลืมติ่งเนาะค่ะนางจนว่าอัน32นาทีเลยนะคะทุกคนไหลของยายด้วยค่ะเด้อขอบคุณเด้อที่เขามาทักทายนะคะ วันนี้ก็อบอุ่นมากมายเลยค่ะทุกคนคะอ่านบ่เป็นดอกซื้อค่ะรักรักน้องยานะคะรักหนูด้วยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจค่ะ วันนี้ก็ ดาสวัสดีพี่ยุพินนะคะพี่เทพก็ยังอยู่ครับยาวไปครับขอบคุณค่ะพี่เทพพี่เทพก็ฟังตลอดครับโอเคค่ะ พี่เทพก็สวัสดีคุณสมพักครับทักทายพี่สมพักนะคะพี่สมพักก็สวัสดีค่ะพี่ยายเลยนะ <laughs> ค่ะรักรักน้องยานะคะรักหนูด้วยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจค่ะ วันนี้ก็ ลานพี่ยาเฮเลน่าก็ขอบคุณพี่รันนะคะขอบคุณนะคะ5ดวงใจ5ดวงตาสวยๆแล้วก็อีก2ท่านเนาะค่ะเนาะทักทายทอนได้ด้วยสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะพี่เทพก็อรพรคองศิลป์สวัสดีค่ะคุณ อรพรครับทักทายพี่อรพรนะคะพี่เทพค่ะขอบคุณนะคะถูกขนมเส้นมาต่ำอยู่เนาะค่ะวันนี้พอลงแต่ไหลน้องก็สิแลนออกไปคือเก่าค่ะเพราะว่า ทำงานยังไม่ทันได้ มันหนีขอบคุณนะคะ พี่อ้อยน้องก็อ่านผิดอ่านถูกยินดีต้อนรับนะคะขอสู่ของไหลของท่อนค่ะขอบคุณค่ะแจ้งไว้ด้วยเด้อค่ะเด้อขึ้นเวลาไหนค่ะพี่ขอสวัสดีนะคะคุณสมศักดิ์ค่ะ พี่การเชื่อมต่อน้องเป็นจังไดน้อค่ะ หมุนอยู่ใช่ไหมคะ พี่อรานสิทธิโคสาวสูเชื่อมต่อช้าอยู่นั่นแหละค่ะสมภาคนุ่งน้ำสวัสดีค่ะพี่สมภาคพี่ยาเฮเลน่านะคะพี่อรพรสมบัติร่วมคำสวัสดีจ้าพี่ในหนวดโคโลค่ะ55ย่อย่อค่ะโอเคเลยค่ะพี่ขอบคุณนะคะน้องอ่านบ่ท่านค่ะเอาไพ่ด้วยเด้อค่ะเด้ออ่านผิดก็เอาไพ่ไว้ด้วยค่ะอ่านถูกก็ดีใจค่ะงานทำเขากะคืออีโตนเพิ่นเนาะค่ะเรามีงานทำเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะงานเสริมงานลาดอะไรงานประจำเราวชิราพรพี่ยาเฮเลน่านะคะเน็กเนมพี่ยานะคะ พี่อรพรก็พี่อยู่ปทุมใช่ไหมคะอุ้ยไกลๆกับน้องนะไป เยี่ยมพี่คนหนึ่งไปใช่ไหมคะยังบ่ทันถึง9 โมงเนาะค่ะท่อนก็ไปใช่ไหมท่อนก็เอาใส่กระเป๋าแล้วก็ไปนำแล้วก็โกจิมน้องบ่รู้เพิ่นก็มาบอกค่ะ <laughs> พี่อรันสิทธิโคตรก็ฮัลโหลฮัลโหล มาแล้วมาแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะพี่ก็ไปแล้วสวัสดีค่ะคุณวชิราพรพี่สมบัตินะคะพี่เทพก็สวัสดีค่ะ ธิดารัตน์คำกองแก้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่สมศักดิ์พี่ยาพี่เนกเนมนะคะ พี่สนธยาค่ะ <laughs> อารันสิทธิโคสวัสดีค่ะแม่อารันจ้าพี่สำลิดนะคะพี่ยาก็สวัสดีค่ะพี่อรพรพี่อรหอมกุ้มเลยค่ะใช่ไหมคะพี่กันทั่วครัวเลยใช่ไหมขอกินด้วยเด้อค่ะปลาเค็มกับข้าวต้มเนาะค่ะรักๆค่ะน้องทอนเทพ สวัสดีครับคุณเทพสวัสดีค่ะคุณเทพนะคะเจ๊ออนก็สวัสดีค่ะคุณอารานไม่ใช่ค่ะขออภัยด้วยค่ะสวัสดีนะคะมาแล้วค่ะยุพินคลองศิลป์สวัสดีค่ะน้องสาวสวัสดีจ้าคุณยุพินศักดิ์เสรีกูลพี่ยุพินคลองศิลป์ก็ทักทายพี่ยุพินศักดิ์เสรีกูลนะคะพี่ยุพินศักดิ์ทยาว้าว ชื่อใหม่จ้าชื่อใหม่สวยใสมากเลยค่ะพี่เพื่อนๆทุกคนเฮงเฮงหมันหมานค่ะพี่สมบัติก็สมพักลูกน้ำสวัสดีค่ะคุณสมพัก พี่ยุพินก็สวัสดีค่ะน้องสมบัติร่วมคำค่ะพี่อรพรก็สบายดีเป็นงานของเราเนาะค่ะเนาะเราต้องรักงานของเราค่ะต้องภูมิใจเรามีงานทำนะคะทุกคนบางคนค่ะ อันทุกคนมันก็เป็นบางคนเนาะค่ะบ่มี4 นาทีนะคะทุกคนค่ะเหลืออีก4 นาทีค่ะว้าวว้าวย่อย่อเพิ่นว่าพี่ในหนวดย่อให้น้องเพิ่นพี่บางที่น้องก็งงสวัสดีนะคะคุณสมศักดิ์ค่ะอันพี่การเชื่อมต่อน้องเป็นจังไดน้อค่ะ หมุนอยู่ใช่ไหมคะ พี่อรานสิทธิโคสาวสวยถูกก็ถูกค่ะไปตามนั้นนะคะคุณลำดวนแสนกล้าใช่ไหมคะสวัสดีค่ะคุณลำดวนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ของไหลของท่อนค่ะ อารันสิทธิโคตรขอบคุณค่ะพี่กำลังรับชมพี่สมพักน้องน้ำก็กำลังรับชมสวัสดีนะคะพี่น้องไปทำงานว้าวมาเบิ่งเวลาสิเครื่องแล้วค่ะไปหาพี่กับคนโคราชไปแล้วค่ะขออภัยนะคะเด้ออ่านไม่ทันจริงๆค่ะ <laughs> พี่ยาก็สวัสดีค่ะสวัสดีคุณจำเนียงนะคะขอบคุณนะคะก็สวัสดีค่ะพี่บาว พี่สมบัติก็สวัสดีค่ะไปแล้วพี่อรันก็สวัสดีค่ะพี่บาวนายหนวดจ้าพี่อรพรก็ทักทาย ไปแล้วค่ะหนวด พี่ในช่างเนาะค่ะเนาะขออภัยด้วยเด้อค่ะเด้อทุกคน กำลังใจจากทุกคนนะคะเดี๋ยวน้องเบิ่งงานเลยนะคะพี่ขอบคุณค่ะ กำลังใจจากพี่ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ อันเป็นวันพฤหัสแล้วเนาะค่ะเนาะน้องค่ะกำลังเสียอ้าว14ดวงตาใช่ไหมคะพี่ขอบคุณค่ะดีใจมากเลยอ่านผิดอ่านถูกนะคะพี่ทุกคน พี่สมบัติก็สวัสดีค่ะคุณหน้าก็เช่นกันค่ะตอบกับ คุณลำดวนใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า คุณอุทยานทักทายขออภัยค่ะ พี่สมบัติก็อารันสิทธิโคตรสวัสดีค่ะ คุณอารันสวัสดีพี่อารันนะคะ เจออนก็สำลิดสำนาน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สำลิดนะคะ เจออนหาดสุดสดาก็สวัสดีพี่ยุพิน สวัสดีน้องสาวค่ะ มาแล้วจ้าน้องโทนมาแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ พี่ยาเฮเลนาค่ะ เจออนก็สวัสดีค่ะ ไปแล้วพี่เทพก็สวัสดีค่ะ เจออนครับ พี่อรพรก็สวัสดีค่ะ ไปแล้วพี่สำลีก็สวัสดีค่ะแม่ยุพินศักดิ์เสรีกุลพี่สมภาก็สวัสดีจ้าไปแล้วภาษาแต่ค่ะจำโปรไฟล์น้องได้อยู่ค่ะ พี่อรันสิทธิโคตรก็ทักทายเก้าดวงตาอีกรอบจ้าทุกคนขอบคุณนะคะเก้าดวงตาหลอกเข้าใช่ไหมคะ12ดวงตาแล้วก็อีก9ท่านค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ พี่ขอตัวก่อนนะคะโชคดีนะคะ พี่อรฮัลโหลค่ะทางนี้ค่ะ พี่บ่าว <laughs> พี่อรันนะคะ พี่ยาก็สวัสดีค่ะ น้องธิดารัตน์ทักทายน้องธิดารัตน์คำคองแก้วนะคะ พี่เน็กเนมพี่ยาพี่ยินดีเลยค่ะ พี่ทำงานเลยนะคะ พี่ยุพินเพิ่งก็ทำงานเนาะค่ะทำงานตามสบายเลยนะคะ พี่เสียงน้องค่ะสิไปแจ้วแจ้วในหูพี่นะ ชัดปกติใช่ไหมคะพี่เยดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นขืนมาหนาจอท่อนใช่ไหมการเชื่อมต่อช้าอะไรนี่แหละค่ะเพิ่นบอกน้องนะคะออนก็สมบัติร่วมคำสวัสดีค่ะพี่สมบัติก็สวัสดีค่ะ คุณเจออน พี่อรันก็คุบคอมเมนต์บอท่านตีน้องเพนค่ะ พี่ขออภัยค่ะ พี่สมบัติก็อรันสิทธิโคตรสวัสดีค่ะ คุณอรันสวัสดีพี่อรันนะคะ เจออนก็สำลิดสำนานสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สำลิดนะคะ เจออนหาดสุดสดา อภิสิทธิ์พลนะคะ ทองจันทร์ใช่ไหมคะ ขออภัยเด้อเด้อพี่คะ สวัสดีครับ คุณดีใจจังเลยค่ะ พี่อุทยานพาประจงก็กราบค่ะ เจออนกราบเจออนนะคะ คุณการเชื่อมต่อเพิ่นค่ะขึ้นมาการเชื่อมต่อช้าเพิ่นบอกต้องตลอดนะคะ เพิ่นสิขอบคุณนะคะ แล้วก็พี่อรพรอยู่ไสนอเชียงใหม่ใช่ไหมคะพี่ สาวเชียงใหม่ใช่ไหมคะพี่อรพรหนองบลูเพิ่นเขามาบอกค่ะ <laughs> พี่อรันสิทธิโคตรก็ฮัลโหลฮัลโหล มาแล้วมาแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ พี่ขอบคุณนะคะ ถูกกำลังใจค่ะ พี่อรันก็สวัสดีค่ะ แม่สำลีจ้า พี่สำลีสำนานกำลังรับชม เชิญเข้ากล้องหน่อย ขอบคุณนะก็ทำค่ะ เหนื่อยก็พักหนักก็วางค่ะ แล้วก็ไม่ถอยค่ะ เดินต่อตลอดนะคะ ทุกคนวันนี้ทอนขออนุญาตหนองบลูเพิ่นเขามาบอกค่ะ <laughs> พี่อรันสิทธิโคตรก็ฮัลโหลฮัลโหล มาแล้วมาแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ พี่ยุพินก็วันนี้ เจออนไปแล้วค่ะ พี่สมภาคไปแล้วค่ะ พี่ในหนวดโคโลสวัสดีค่ะ พี่สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เจ๊คนโคราชไปแล้วค่ะ ขออภัยนะคะเด้ออ่านไม่ทันจริง ๆ ค่ะ <laughs> พี่ยาก็สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณจำเนียงนะคะ ขอบคุณนะคะคุณพี่อรันก็สวัสดีค่ะ คุณเทพ พี่สมบัติก็ส่งกำลังใจขอบคุณค่ะ พี่สมบัติยินดีต้อนรับนะคะ เจออนก็กำลังใจค่ะ อ่านไม่ทันเลยค่ะ พี่ดำน้ำก็ไม่ได้แล้วค่ะ ขออภัยนะคะ เดี๋ยวน้องลงไปอ่านทุกคำเลยนะคะ พี่ๆทุกคนลงจากไลฟ์เลยนะคะ กราบสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ รักและห่วงใยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> เจ๊ออน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่อรพรก็สวัสดีจ้า ไปแล้ว อรัญสิทธิโคตร เสมอนะคะ